Falling. Oh, I fall so hard for you.
ฝากช่อง Honey Miss Feel Good Channel YouTube ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง
One, two, three, come on!
เที่ยวภูเก็ตครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดา พามาชม InterContinental Phuket Resort โรงแรมระดับ 5 ดาว สวรรค์บนดินริมหาดกมลาอันเงียบสงบ สวรรค์ที่มีอยู่จริง นี่ค่ะ เราก็มาถึงที่อินเตอร์คอนนะคะ InterContinental Phuket แล้ว โอเค
เริ่มหรู
ไปดูภายในกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินกันแล้วนะ ที่โรงแรม InterContinental Phuket นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปดูห้องกันค่ะ
แต่ห้องพักอยู่ชั้น3
ครับ โรงแรมดีมาก IHG ติดใจแบรนด์นี้แล้ว
อันนี้เป็นชั้น3เหรอคะ
โรงแรมสวยมากจริง
ค่ะเราไปดูห้องพักของเรากันนะคะ เป็นประเภทห้องพัก High Superior Mountain View นะคะ
ๆลูกค้าเยอะเหมือนกันนะ เห็นมาเช็คอินเยอะเลย
ห้องนี้เลยค่ะ
อะไร
เข้ามาดูเลยค่ะ
3304
นี่เลย ว้าว
ขอบคุณนะครับอุ้ยน่ารัก
มีเซตไอ้นี่ให้ด้วยอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวตัวชากาแฟเนี่ยจะ complimentary นะครับก็คือน้ำเปล่ากับชากาแฟทานได้เลยแต่ตัวมินิบาร์ในห้องนี้ก็คือจะชาร์จนะครับ แล้วทีนี้สมมติว่าเราจะมี room directory list อยู่ตรงนั้นนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกดเบอร์0ได้เลยครับสมมติว่าถ้าคุณผู้หญิงหรือผู้ชายออกไปอยู่ข้างนอกนะครับ ก็คือให้รบกวนปิดประตู balcony ให้สนิทนะครับงั้นแอร์มันจะตัดกัน
อืม โอเคครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวสอบถามข้อมูลเติมกดเบอร์0ได้เลยนะ
ครับ
นี่นะคะเมื่อกี้เราก็ได้เพิ่งได้เช็คเอาท์นะคะ จากโรงแรม Hotel Indigo ป่าตองมานะคะ ซึ่งเป็นเครือของ IHG นะคะ เหมือนกันกับที่ Intercontinental นะคะ เป็นเครือ IHG เหมือนกัน เราก็ได้นั่งลีมูซีนมานะคะ ส่งมาส่งที่ Golden Beach Tour ส่งลีมูซีนมารับเราให้มาส่งที่ InterContinental Phuket นะคะ อันนี้เราก็จองมานะคะ โดยให้เขาเนี่ยเซตเป็นแบบ anniversary ไว้นะคะ แบบ honeymoon ค่ะ เป็นไงคะ การตกแต่งน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปดูสิ่ง facility ในห้องนะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะนี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เป็นมุมโปรดของคุณสามีนะคะ คุณตี เขาก็จะชอบทานชามากเลย ซึ่งชาของที่นี่เขาจะใช้เป็นชาแบบพรีเมียมนะคะ TWG เท่านั้น เป็นไง ชอบอ่ะอินเตอร์คอน นี่คือขวดน้ำดื่มของอินเตอร์คอนค่ะ สวยมาก แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟให้ด้วย หรือคุณอยากจะทำค็อกเทลนะคะ ชิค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 ค่ะ ได้เลย ไปเดี๋ยวไปดูมุมโปรดของน้ำผึ้งนะคะ มุมโปรดอยู่ตรงนี้เลย นี่เลยจันจะเดนจะเด
โอ้โห <laughs> เห็นอ่านก็ว้าวแล้วจริง
น นี่ค่ะ คุณจะลงอ่างพร้อมกับชมวิวของไอสวรรค์ด้านหลัง
ๆอือหือ
นะคะ ไอสวรรค์
ยอดเขาพระเมรุ
ใช่ค่ะ ที่นี่เขาจะมีตกแต่งเป็นแบบว่าหลายโซนมากซึ่งเขามีสองตึกเลย
<laughs> อืม
มีสองตึกเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังตอนหลัง
อืม
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังตอนหลังในคลิปนะว่า มันจะมีโซนไหนอะไรยังไงบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยตึกที่เราพักอ่ะ จะมองเห็นไอสวรรค์ตรงนั้นนะคะ ที่เป็นตึกสีขาวเนี่ย มุมสวยมากสระว่ายน้ำที่นี่มี5สระเลยนะขอบอก แล้วติดทะเลด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ คลิปค่อนข้างจะยาวหน่อยนะคลิปนี้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นมุมแต่งหน้าของสาวๆนะคะ ของมาดามทั้งหลาย และผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะ ขอนำเสนอว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Harn
อ๋อหาร
น่าจะออกเสียงว่า Harn หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
หารหาร
หานใช่ไหมคะหานเนี่ยผลิตภัณฑ์ระดับโลกแบรนด์ระดับโลกเลยทีเดียว ทุกอย่างของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสบู่ยาสระผมก็จะใช้ของที่นี่ เมื่อกี้แอบไปเข้าห้องน้ำตรงล็อบบี้มาเหมือนกัน
อืม
ผลิตภัณฑ์ก็จะใช้ของ Harn แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมเอกเขนกนะคะ ไม่ว่าคุณจะจิบน้ำชา อ่านหนังสือ เล่นมือถือหรือเล่นโน้ตบุ๊กนะคะทำให้วันหยุดของคุณนะคะ เป็นทุกวันเป็นวันพิเศษ ทุกวันเป็นวันหยุดนะคะ เชื่อเราค่ะ
หานอน โอ้โห วิว
เป็นไงคะ วิวหลักล้านค่ะ สวยมากเลย จะเป็นวิวไอสวรรค์เลยนะคะ ของด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันว่าโรงแรมนี้มีอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วโรงแรมเขากว้างใหญ่มาก รู้สึกจะเพิ่งเปิดด้วยนะคะ โรงแรมค่อนข้างจะใหม่มากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน แล้วก็ ไปถ่ายวิดีโอไปเล่นน้ำไป relax ใช้วันหยุดให้เป็นวันพิเศษนะคะ และแล้วนะคะเราก็ได้เช็คอินเรียบร้อยแล้ว พักผ่อนนิดหน่อยตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็เราจะพาไปชมรอบๆบริเวณโรงแรมนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคือจะไปตรงจุดนั้นที่เป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะ ของโรงแรมนี้คือใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปค่ะ ที่เรียกว่าสวรรค์นะคะ หรือไอสวรรค์นั่นเอง ตรงนั้นจะเป็นแบบ Spa and Wellness อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ เราก็ได้เข้ามาในส่วนของไอสวรรค์นะคะ หรือว่าสวรรค์นั่นเอง นี่เลย จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของโรงแรม InterContinental Phuket นะคะ ถ้าเกิดคุณมาคุณต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็ได้เข้ามาในตึก Building สวรรค์ Building นะคะ ข้างในนี้นะคะก็จะบอกเลยว่าเป็น Spa and Wellness นะคะ คุณผู้หญิงคุณสาวๆทั้งหลาย ถ้าคุณต้องการจะเป็นสปานะคะ ลงลิฟต์ไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ บรรยากาศที่นี่สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น Infinity Pool แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เราจะถ่ายรูปกับไอสวรรค์ได้สวยมาก แล้วก็มองเห็นบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น Infinity Pool แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูค่ะว่ามันจะเป็นสระว่ายน้ำที่ Infinity Pool แบบไหนกันเอ่ย เราจะมานั่งรถ buggy ไปที่ตรงโซน The Beach นะคะชายหาดก็คืออินเตอร์คอนเนี่ยเขาจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศว่าตรง The Beach เนี่ยเป็นไงบ้าง
นี่นั่งลงอุโมงค์ได้เหรอ
ใช่
อ๋อ ไปอุโมงค์ใช่ไหม
ต้องนั่งลงอุโมงค์ด้วยนะคะ อุโมงค์ลอดไปฝั่ง
เออฝั่งนู้นใช่ไหมน่ะใช่ไหมฝั่งนู้นนะโอเค ไป นั่งหน่อยอ่ะนั่งหน่อย โอเค มีพี่เป็นสารถีให้วันนี้ ถือเป๋า ไปลูก
ฝั่งนู้นจะมีสระว่ายน้ำสองสระนะฮะ
อ๋อสระว่ายน้ำสองสระ
แต่ว่าอีกสระหนึ่งที่เป็นสระด้านบนจะมีความพิเศษตรงนี้ว่าเฉพาะลูกค้าที่เป็น club member เท่านั้น
อ๋อแล้ว
อ๋อ Executive
ครับ
เป็น member ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ เห็นทำบัตรอะไรแล้วเรียบร้อยเนี่ยอ๋อต้องเก็บ point ก่อน <laughs> เก็บ
เออ
ต้องเป็นลูกค้าที่จองห้องฝั่งนู้นนะครับ
point ก่อน อืมครับครับ
เออ
หรือไม่ก็เป็นห้องหรือไม่ก็เป็นห้องวิลล่าฝั่งนี้ครับ
ห้องเราห้องเรา
อ๋อโอเคไปได้เนาะเออเดี๋ยวรอบ
สามารถ จะใช้คลับได้ จะมีเสิร์ฟ afternoon tea ตอนเที่ยงครับ
ครับ
อ๋อ เป็นเราใช่
วิลล่าสวยมากเลยเดี๋ยวรอบหน้ามานอนวิลล่าเนี่ยเนาะ
อืม โอเค เดี๋ยวจะลอดอุโมงค์แล้ว
สักครู่นะครับ
นั่งลงอุโมงค์
เราจะลงอุโมงค์ข้ามไปฝั่ง The Beach แล้วนะ
อืม
The Beach
อ๋อนี่แบบมุดดิน <laughs> มุดไปเลย underground
เราพักที่พระสุธาบิลดิ้งนะคะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้น
อืมอ๋อพระสุธาอ๋อฝั่งนี้คือพระสุธาฝั่งนู้นคือเดอะบี
ไปฝั่ง The Beach ใช่ค่ะ
อืมชอบมากเลยอ่ะแบรนด์ในเครือ IHG อ่ะ จากอินิโก้ว่าชอบแล้วที่นี่แบบโอ้โหแบบหรูหรามากกว่าเนอะ luxury มากเลยอะ
เป็น
อ๋อ
painting เกี่ยวกับรูปในจังหวัดภูเก็ตนะครับอย่างเช่น
โอ
อืม้ครับโอ้สวยจัง
เดี๋ยวพามาเดินดู
พี่เขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับจังหวัดภูเก็ตนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หอนาฬิการถโอท้องเป็น สไตล์ อินโดโปรตุเกส
อืมเป็นแบบเหมือนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยตลาดในเมืองอะไรประมาณนั้น
ถึงแล้ว
ขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็
โอเคครับขอบคุณนะครับพี่ครับ
เดินก็ได้เนาะ ตอนนี้นะคะก็ได้พามาชมในโซนของ The Beach นะคะ The Beach ในฝั่งของ Intercontinental ที่เป็น The Beach นะคะ ก็อยู่ติดกับชายหาดเลย บรรยากาศดีมากแล้วก็จะมี pool อยู่ข้างบนด้วยนะ pool ตรงนี้แล้วก็ Infinity Pool ข้างบนนู้นนะคะสำหรับแขกที่เป็นเราข้างบนที่เป็นต้นไม้สีเขียว ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่ในโซนของตึกฝั่ง The Beach นะคะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะจะเป็นสระแบบ Infinity Pool นะคะ จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่อินเตอร์คอนภูเก็ต ที่หาดกมลาค่ะ นี่เลย เป็นอุโมงค์ลอดไปอีกตึกฝั่งพสุธาบิลดิ้งนะคะ นี่เราก็จะเห็นเป็น ภาพวาดฝาผนังเป็นสถาปนิก
สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรม
สถาปนิกสถาปัตยกรรม
ของชาวภูเก็ต
นั่นแหละถูกแล้วของชาวภูเก็ต ได้เวลาไปอาบน้ำกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องอาบน้ำ shower นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์หานเช่นกันนะคะ Mystique Hair Conditioner Shampoo Shower Gel นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของหาน ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ เดี๋ยวยังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ก็เป็น shower นะคะ ครบ นอกจากในส่วนของอ่างน้ำที่เห็นวิว ตึกไอสวรรค์บิลดิ้งแล้วก็จะมี shower นะคะ ตอนนี้นะคะ Morning จากภูเก็ตนะคะ InterContinental Phuket เราก็อยู่ที่ห้องอาหารปิ่นโตค่ะ ชื่อน่ารักมากเลย เราจะไปทาน breakfast กันนะคะ ข้างใน เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าแบบมีอาหารอะไรน่าทานบ้างอะหิวมากเลย นั่งโต๊ะไหนดีคะโต๊ะมีให้เลือกเยอะมากเลย ตรง outdoor ก็มีนะคะ ตรงที่เป็นกรงนั่นนะคะ ก็นั่งได้นะ เป็นว่าเรานั่งตรงนี้แล้วกันนะคะ เลือกตัวนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็น station ของ ออมเล็ตต่างๆ หรือว่า egg Benedict นะคะ station นี้ก็คือ สามารถสั่งได้เลย แล้วก็เดี๋ยวบอก number โต๊ะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะ จะเป็น station ผลไม้ จะมีเมลอน แตงโม สับปะรดนะคะ ก็มะละกอ papaya นั่นเอง เป็น station ของโยเกิร์ต นะคะ แล้วก็ธัญพืชต่างๆนะคะ โยเกิร์ตเขาก็จะมีแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ natural โยเกิร์ต แล้วก็mango โยเกิร์ต น่าทานมากเราไม่เคยเห็นที่ไหนแบบว่ามีหลากหลายเท่านี้มาก่อน จะมี mango ด้วยอ่ะ น่าทานมาก ก็เป็น นี่ค่ะต่างๆท็อปปิ้งหน้าต่างๆ pineapple หรือว่า mango เพิ่มลงไป cashew nut นะคะ เยอะมาก หลากหลายมาก
ดูแบบว่า เป็นเทจมากการตกแต่งของเขานี่เลยเป็นกระติบข้าวกระติบข้าวเหนียวแล้วก็มีขวดชาต่างๆโอ้โหที่นี่เขาจะใส่ใจในการตกแต่งนะคะทำอะไรก็จะมีความหมายไปหมดก็คือเน้นในเรื่องของวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยความเป็นไทยต่างๆมันก็มันดีนะคะเวลาต่างชาติมาเนี่ยเขาก็จะได้แบบชื่นชมในความเป็นไทยของเรานี่ดูสิมีฉลอมด้วยอ่ะโอ้ดีอ่ะ ชอบมากเลยที่นี่อะไรในโซนต่างๆในแต่ละส่วนนี่คือแบบมีอะไรที่แบบบ่งบอกถึงความเป็นไทย ให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวนี่ก็จะได้แบบเออว้าวในประเทศเรานะคะ ช่วยถ้วยชามตาไก่นั่นเอง
จะเป็นโซนของน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ก็จะแบบชิลไว้ให้เย็นๆเลยนะคะ มีทั้ง pineapple apple juice น้ำแตงโม หรือว่า watermelon juice นะคะ แล้วก็ orange juice อันนี้ก็จะเป็นส่วนของข้าวต่างๆนะคะ จะมีข้าวสวย ข้าวผัดนะคะ แล้วก็มีพะโล้หมู ขอชมพะโล้หมูหน่อยสิ เป็นยังไง โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ หอมมาก หอมทะลุจอ มีผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ข้าวต้ม ข้าวต้มนะคะ นี่ โจ๊ก แล้วก็มี condiment ต่างๆนะคะ congee with condiment นี่หมู ก็เป็นหมูก็ใส่เครื่องเคียงต่างๆเครื่องเคียงเยอะนะ มีกุ้งแห้ง มีกุนเชียงด้วยอ่ะ ผักกาดดองก็มีนะคะ ดีงามอ่ะ ครบอ่ะ ครบ ครบ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ น้ำเต้าหู้ครูระเบียบ2 เอ้ยไม่ใช่ น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกนะคะ นี่เลย น้ำเต้าหู้ร้อนๆนะตอนเช้า แล้วก็ปลาท่องโก ตัวเบ้งๆ น่ารักน่ารักนะคะ หรือว่า จะเป็น buttermilk pancake ก็ดี apple crumble ก็ดีนะคะ หรือว่าจะโดนัท หรือว่าจะมัฟฟิน โอ้ กินอะไรดีอะเยอะจัง หรือว่าจะ butter cake banana cake ก็มีนะเธอ ที่นี่เขาก็จะมีเจลล้างมือให้เกือบทุกจุดเลยนะคะ เพื่อแบบว่า เลี่ยงในการที่เราจะสัมผัสตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถจะ ใช้เจลล้างมือได้ โอ้ยขนมมาอีกแล้ว นี่อะไรอ่ะ ขนมกล้วยแน่เลย โอ้โห ห่อใบตองน่ารักอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ decorate ก็น่ารัก แล้วก็เพื่อความเพิ่ม condiment ต่างๆ นี่เลย peanut butter ช็อกโกแลตสังขยา ครบเนี่ยจะครบในโซนของขนม โซนขนมปัง station ขนมปังก็หลากหลายมากเลย ใคร love ในโซนนี้บ้างอ่ะ ขอมือหน่อยสิ โอ้ butter ที่ทำเองนะคะ homemade ของที่นี่ ขนมปังก็เยอะนะ อุ้ยแท่งใหญ่มากนึกว่าอยู่ฝรั่งเศส หรืออิตาลีนั่นเอง เยอะอ่ะ น่ารักอ่ะ หัวใจ นี่เลยเดี๋ยวจะพามาดู อาหารเช้านะคะ ที่ตักมามีอะไรบ้าง อันนี้คือยังเป็นส่วนน้อยนะ เดี๋ยว ถ่ายให้ดูว่าในรายอาหารแต่ละ station เขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือจานแรกเลยนะที่เราตักมา จะเป็นแซลมอน นี่น่าทานมากเลย แล้วก็ทั่วไปนะคะ ออมเล็ตก็น่าทานมาก แล้วก็มีตัว egg Benedict นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าตอนที่ไข่ลาวามันแตกตูมออกมา มันน่ากินมาก จริงๆ นี่เลย แล้วก็ข้าวต้มอ่ะเมื่อกี้แล้วก็ station ข้าวต้มอ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ามันมี condiment อะไรบ้าง แต่เราเลือกเป็นอันเนี้ยหมูสับกุ้งแห้งมา เฮ้ยแล้ว ขอบอกว่าไส้กรอกอันนี้อร่อยมากนะคะ
ไส้กรอกไก่
ใช่ ไส้กรอกไก่ จากเยอรมัน
sausage chicken อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันนะ หลังทานอาหารเช้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพาไปชมโรงแรมกันต่อนะคะ บรรยากาศสวยงามขนาดไหนไปชมกัน เดี๋ยวเราจะไปชม สระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งนะคะ ทั้งหมดมี5สระ นี่เป็น สระว่ายน้ำอีกสระหนึ่ง เป็นแนวยาวนะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นั่นห้องของเราจะอยู่ตึกนู้นนะคะ ตึกพระสุธานะคะ ที่แปลว่าพื้นดิน ที่นี่เขาจะแบบ เน้นความเป็นไทยมากเลย เน้นความแบบประเพณีขนบธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย เน้นแบบแสดงออกให้ถึงความเป็นไทย นี่ โอ้ยสวย อะไรก็สวยไปหมด ตรงนั้นก็จะมองไปเห็น ยอดตึกของ สวรรค์นะคะ ตึกสวรรค์บิลดิ้ง อันนี้จะเป็นห้องแบบพูลวิลล่านะคะ เปิดประตูออกจากห้องมาก็จะอยู่สระว่ายน้ำเลย พอดี ห้องไม่มีคนเข้าพักนะคะ เราก็เลยจะ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศให้ชม ว่าห้องพูลวิลล่าจะเป็นประมาณอารมณ์ประมาณนี้นะ feel ก็สระส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องไปแย่งใช้กับคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งโซนด้านนู้นกัน ตรงคาบาน่าตรงนั้นนะคะ Sunset กำลังจะตกแล้วนะคะ อยู่ที่ Infinity Pool ค่ะ สามารถมองเห็นสระที่อยู่ข้างล่างได้ด้วยนะคะ แล้วก็โรงแรมเนี่ยอยู่ติดกับชายหาดเลยนะคะ หาดกำมะลาค่ะกำมะลาบีช ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็จะพาไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่ริมชายหาดของโรงแรม Intercontinental นะคะ จะเป็นการควงกระบองไฟนะคะ มีโชว์ควงกระบองไฟนะคะ ที่ชายหาดนะคะ ที่ตรงบาร์นะคะ ใครที่จะมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ นึกถึงภูเก็ตก็แนะนำโรงแรมนี้อีกหนึ่งโรงแรมนะคะ Intercontinental Phuket ค่ะ
เหมือนเอียงตัวชม
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าฮันนี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ฝากช่อง Honeyz Ms. Feels Good Channel YouTube ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง